เดี๋ยวไปคุยประเด็นการเมืองกับคุณพยัคฆ์น้อยครับตอนนี้คุณพยัคฆ์น้อยอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยสรุปว่าคดีเขากระโดงเนี่ยเหมือนว่าทางฝั่งกลุ่มบุรีรัมย์เขาจะไม่ยอมครับเขานัดวันที่7สิงหาเขาจะเปิดสนามช้างเนี่ยมาแถลงสู้คดีเขากระโดงเดี๋ยวขอประเด็นแรกก่อน
ครับ ครับ
ประเด็นแรก การที่เขาจะมาเปิดสนามช้างสู้คดีเขากระโดงเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมครับ
ก็ต้องถามว่าเขาสู้ที่ดินแปลงไหนเนี่ย
ครับ
ก็ในเมื่อแปลงที่นะถ้าแปลงเดียวกับ5,083 ไร่ นะครับ ที่ศาลฎีกานะครับตัดสินไปแล้วเนี่ยนะครับว่าที่ดินดังกล่าวเนี่ย การรถไฟเขาเป็นเจ้าของนะครับเขาครอบครอง เพื่อทำประโยชน์มานะครับครอบครองเพื่อทำประโยชน์มาเนี่ยนะครับ เอาง่ายๆนะ ผมเห็นข่าวเนี่ย DSI เนี่ยหรือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย นะครับเขาก็ไปขุดมาเหมือนกันนะครับเขาก็ไปขุดตอนนี้เขาก็ขุดเอกสารมาเนี่ยนะเขาบอกว่า DSI เขาบอกว่าไอ้การรถไฟเนี่ยเขาแจ้งครอบครองไว้ตั้งแต่ปี 2498เนี่ย
อืม
นะครับแจ้งครอบครองไว้ตั้งแต่ปี 2498 นะครับแจ้งว่าใครอ่ะ แจ้งกับนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ไว้เป็นหลักฐาน
ครับ
นะครับ แจ้งต่อนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ไว้เป็นหลักฐานนะครับว่าที่ดินเนี้ยที่ดินแปลงเนี้ย5,083 ไร่เนี่ย เขาได้มายังไง การรถไฟเนี่ยเขาได้ที่ดินแปลงนี้มานะตามพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟพ.ศ. 2464 นะครับ2464 นะครับเป็นการที่การรถไฟเนี่ยแสดงถึงการนำที่ดินเนี่ยนะครับได้มีการหวงห้ามเอาไว้ตาม พระราชกฤษฎีกากำหนดเขตทางรถไฟมาแจ้งเป็นอะไรเป็นสค.1 เขาแจ้งเป็นสค.1 นะครับ
ครับ
ถ้ามีใครเนี่ยนะถ้ามีประชาชนเนี่ยมาแจ้งสค.1เหมือนกันนะ ก็เขาบอกว่าไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ของประชาชน นะครับการรถไฟเนี่ยเขาได้มาตั้งแต่ปี 2464 แล้วเขามาแจ้งการครอบครองเนี่ย2498 นะครับก็ไปยืนยันเอากันละกัน ผมไม่รู้ว่านะไอ้ที่เขาจะมาแถลงเนี่ยวันที่7เนี่ยที่ดินแปลงไหน นะแต่ถ้า 5,083 ไร่ก็คือที่แปลงเดียวกันเนี่ยแหละ นะครับแล้วก็ต้องถามว่า <laughs> อ้าวแล้วศาลก็ตัดสินไปแล้วเนี่ยจะยังไง นะครับศาลตัดสินไปแล้วเนี่ยสามศาลจะยังไง ก็ศาลบอกว่าการรถไฟเป็นที่ของการรถไฟเขาครอบครอง และทำประโยชน์มานะครับแต่ถ้าใครครอบครองและทำประโยชน์ก่อน ก่อนอะไรนะ เนี่ยที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยพศอะไรเนี่ย2464เนี่ย
ครับ
ก็เอาเอกสารมาชี้แจงยืนยันได้ นะครับถ้าต้นตระกูลชิดชอบ พูดตรงๆเลยนะ ถ้าต้นตระกูลชิดชอบ มีเอกสารหลักฐานยืนยันว่า ครอบครองและทำประโยชน์เนี่ย มาก่อน เนี่ย
2464
2464หรือว่า2498อะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ก็มายืนยัน แต่ไม่รู้จะยืนยันยังไงนี่เขาสู้กันมา3ศาลเนี่ยนะไอ้ข้อมูลพวกนี้เขางัดมาสู้กันหมดแล้วล่ะ ถูกไหมล่ะ นะครับข้อมูลพวกนี้มันเป็นเรื่องอะไรพื้นๆเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องไปเอาข้อมูลจากอำเภอ นะครับเขาต้องไปเอาข้อมูลจากอำเภอมาหมดแล้วล่ะนะหนึ่งคือข้อมูลจากอำเภอสองข้อมูลจากสำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ ถูกต้องไหม ผมก็เคยไปอำเภอนะ ใบอะไรนสอะไรเนี่ยเขาออกกันเดินรังวัดอะ ไปเอาที่อำเภอเหมือนกัน ที่ดินอำเภอ ก็มีที่ดินอำเภอนะ
ครับ
ผมเคยไปขอถ่ายเอกสารขออะไรเข้ามาเนี่ยว่าเฮ้ย ยายผมได้สิทธิ์มาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่ามันมั่วหรือเปล่า ไม่ได้ไปขอที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนะคนก่อนๆเนี่ยเขาไปแค่อำเภอแค่นั้นแหละ เขามีหลักฐานไอ้นส3อะไรเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยสค1อะไรต่างๆเนี่ย เขาอยู่ที่ที่ดินอำเภอผมก็เคยไปที่อำเภอมา ปี4344นี่เอง นะยายผมมีเอกสารที่ดินแบบเนี้ยแล้วเราก็อยากจะถูกต้องเฮ้ยยายเรามั่วหรือเปล่า ผมก็เลยต้องไปที่ดินอำเภอเหมือนกัน นะครับเขาก็มีมาว่าเฮ้ยเนี่ยไอ้นส3ผมเนี่ยมันออกปี2517เนี่ยเขาออกถูกต้องเว้ย ก็เหมือนอย่างเงี้ยการรถไฟเขาแจ้งไว้ที่ ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์เป็นพยานหลักฐานนะครับเป็นเนี่ยยืนยันว่าเป็นที่ของการรถไฟ ก็ เป็นสิทธิ์ของประชาชนนะครับเป็นสิทธิ์ของประชาชนเป็นสิทธิ์ของผู้ประกอบการธุรกิจหรือว่านิติบุคคลอะไรเนี่ยเขาบอกว่า995ราย นะครับที่มีเอกสารสิทธิ์ไอ้ที่เขากระโดงเนี่ย
ครับ
ก็ ชี้แจงไปกันแล้วกันแต่ผมไม่รู้มันจะเปลี่ยนแปลงคำตัดสินของศาลฎีกายังไงนี่ ผมยังนึกไม่ออก
อืม ครับ
นะครับบางคนในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยผมไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันเขาบอกว่างานเนี้ยถ้าทำเหมือนไอ้อะไรนะ ไอ้อันพายจะมีคนติดคุก ถ้าทำเหมือนกับอันพายนะเพิกถอนอะไรต่างๆเขาเนี่ยนะ จะมีคนติดคุก ผมว่าไอ้คนติดคุกเนี่ยผมว่ามันเผลอๆอาจจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะเขาบอกว่ามีอยู่รายเดียวเนี่ยครอบครองมากกว่า400ไร่อะ นะ
อืม
เอาที่ตรงเนี้ย คุณไม่รู้เหรอเป็นที่รถไฟเนี่ยมาขอออกเอกสารสิทธิ์แล้วก็เอาประชาชนมาเป็นแนวร่วมอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ก็ไม่รู้ว่าบุกรุกหรือเปล่านะครับก็ในเมื่อเป็นที่ของการรถไฟ นะครับผมว่าเนี่ยดีไอเขากำลังรื้อเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆอยู่ว่า ใครเกี่ยวข้องเนี่ย เอา เขาเรียกอะไรอ่ะเอาที่ดินหลวงเนี่ยเอาที่ดินที่มันเป็นเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย ไปหาผลประโยชน์ โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย นะครับก็มีลักษณะเป็นการค้าเนี่ยในลักษณะเป็นการค้าเนี่ยและถ้ามีเจ้าที่รัฐเขาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็โดนด้วย นะครับคือเราผมเนี่ยพูดไปตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่หลายครั้งแล้วเนี่ยนะผมพูดว่าอย่าไปเทียบกับไอ้ที่ดินอันพายที่มามันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับที่มาไม่เหมือนกัน ที่มาของอันพายเนี่ยเขามาจาก ยายเนื่อม ที่ดินเขามีเอกสารสิทธิ์ของยายเนื่อมเป็นที่ดินของประชาชน
ครับ
เป็นที่ดินของประชาชนแล้วเขายกให้วัด เข้าใจไหม วัดเขาจะอยากได้ที่ดินหรืออยากได้เงินเนี่ย ไม่อยากไปสืบสาวเราเรื่องเลยนะผมก็วัดเขาอยู่ประจวบอ่ะเขาจะอยากได้ที่ดินของยายเนื่อมหรืออยากเอาที่ดินมาแปลงเป็นเงินมันอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นเป็นเรื่องในอดีตเขา ที่ดินมันที่มามันคนละอย่างกัน ที่อันพายเนี่ยเป็นที่ของประชาชนมาตั้งแต่แรกมันไม่ใช่ที่หลวง เป็นที่ของยายเนื่อมประชาชนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆนี่แหละแล้วเขาทำพินัยกรรมยกให้วัด แต่ไอ้เขากระโดงเนี่ย การรถไฟเขาก็ยืนยันว่าเป็นที่เขาครอบครองแล้วก็ทำประโยชน์มานะครับเขาครอบครองและทำประโยชน์มาก็คือการรถไฟเนี่ย นะครับเวลาไปสู้กันเนี่ยเขาถามเฮ้ยคุณครอบครองไม่ทำอะไรเยอะแยะขนาดเนี้ย 5,083 ไร่ก็ตรงนั้นเนี่ย ตรงเขากระโดงเนี่ยมันเป็นแหล่งหินไงเก่ง
ครับ
มันเป็นแหล่งหินดีๆอ่ะบุรีรัมย์อ่ะ มันเป็นแหล่งหิน เขาก็ขุดหินขุดอะไรต่างๆเนี่ยไปทำทางรถไฟเนี่ยสายนครราชช่วงนครราชสีมาอุบลราชธานีเขาก็เอาแหล่งหินตรงนั้นเนี่ยแล้วตรงนั้นเนี่ยมันก็มีโรงโม่หินของตระกูลไหนอ่ะ ตระกูลชิดชอบนั่นแหละโรงโม่หินศิลาชัยเนี่ยก็ตั้งอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
ไม่ได้ครอบครองไว้เขาเรียกอะไรอ่ะ พูดภาษาชาวบ้านการรถไฟเขาไม่ได้จระเข้ขวางคลองนะ ไม่ได้ ใช้ประโยชน์อะไรแล้วมันกักที่ตัวเองไม่ให้ใครมายุ่งเอ้ยที่การรถไฟ 5,083 ไร่ไม่ได้ทำประโยชน์ก็เขาเคยทำประโยชน์มาเขาเคยเอาหินตรงนี้ไปทำทางรถไฟมา แล้วก็มีโรงโม่หินอยู่ด้วยเนี่ย มาเมื่อไหร่เนี่ยโรงโม่หินเนี่ยศิลาชัยเนี่ย โรงโม่หินเนี่ยธุรกิจดั้งเดิมของตระกูลที่ชอบเขาเนี่ย โรงโม่หินศิลาชัยเนี่ยตำบลถ้าผมจำไม่ผิดตรงนั้นน่าจะตำบลอีสานนะตำบลอีสาน
ครับ
อำเภอเมืองบุรีรัมย์ นั่นแหละ นะครับผมไปมาในกระพานเนี่ยแหละไอ้โรงโม่หินอะไรต่างๆเนี่ยผมไปมา2 หนแล้ว สนามช้างสนาม แข่งรถอะไรของเขาเนี่ย circuit อะไรของเขาเนี่ยผมไปมา2 หนแล้วเข้าไปในสนามบอลก็ไปมาแล้วไปสนามแข่งรถก็ไปมาแล้ว มันก็เป็นแหล่งหินจริงๆเนี่ย นะครับมันก็เป็นแหล่งหินจริงๆเนี่ยพื้นล่างเนี่ยมันคงเป็นหินเป็นภูเขาเนินไม่ได้สูงชันอะไรเท่าไหร่เป็นที่ราบสูงอ่ะ นะครับแล้วก็แถวนั้นก็มีทางรถไฟเฉียดผ่าน ก็ไปมาแล้ว นะครับเห็นภาพเห็นสภาพภูมิประเทศอะไรมาพอสมควรไอ้เขากระโดงดิเขาบอกเป็นอะไร เป็นไอ้ภูเขาไฟที่มันสงบอ่ะเก่ง นะครับมันมีปล่องภูเขาไฟนะครับเป็นภูเขาไฟที่สงบแล้วอ่ะ
ครับ
นะครับเนี่ยเขากระโดงเนี่ยเขาเรียกวนอุทยานไอ้เขากระโดงเนี่ย นะครับก็พิสูจน์กันไปนะครับแต่ผมนึกไม่ออกนะว่าจะมาประท้วงมา ชี้แจงยังไงเนี่ยกับคำสั่งศาลฎีกาที่เขาระบุว่าตรงนี้เป็นที่ของการรถไฟ 5,083 ไร่เนี่ย
ครับ
นะครับก็เท่าไหร่เนี่ยโหดูแล้วเกือบพันรายนะ995 ราย ที่เขาออกเอกสารสิทธิ์กันมาเนี่ย นะครับออกเอกสารสิทธิ์กันมาบางรายเนี่ยถามว่าประชาชนที่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยคุณมีสิทธิ์เท่าไหร่ ไร่2 ไร่ถึงหรือเปล่าบางคนเนี่ยเต็มที่กี่ไร่หมายถึงประชาชนนะแต่ทำไม
ครับ
บางตระกูลเนี่ยมันถือถึง284 288 ไร่เกือบ300 ไร่อ่ะ ทำไมบางตระกูลเนี่ยเขาครอบครองทำประโยชน์ไว้นานขนาดนั้นเหรอต้องเกือบ300 ไร่ทำไมเยอะนักอ่ะ ก็ไม่รู้นะก็ไปพิสูจน์กันนะครับแต่ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรเลยหมายถึงว่าในฐานะที่ความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยที่จะไปเพิกถอนตรงนี้ นะครับที่ดินของการรถไฟนะครับเป็นที่ดินรถไฟก็ต้องคุณก็ต้องเอามานะครับผม
ครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องสตางค์สรุปก่อนวันที่7สิงหาคมที่เขากระโดงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
วันที่ 7 สิงหาคมค่ะ เวลา 10:30 น.กลุ่มประชาชนในนามผู้ถือเอกสารสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงทั้งหมด 995 ราย ซึ่งครอบครองพื้นที่รวม 5,083 ไร่ เตรียมจัดการแถลงข่าวชี้แจงต่อสาธารณชนและสื่อมวลชน ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโดยหลังจากการแถลงนะคะ กลุ่มผู้ถือสิทธิ์ก็จะมีการพาสื่อมวลชน ลงพื้นที่จริงเพื่อพิสูจน์การใช้ประโยชน์ และสถานะเอกสารสิทธิ์ที่พวกเขายืนยันว่าถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่ามีรายงานนะคะว่าวันที่ 7 สิงหาคมนี้นายเนวินชิดชอบจะไม่ร่วมแถลงข่าวด้วยตัวเองค่ะ แต่ได้มอบหมายให้ทนายความส่วนตัวเข้าร่วมชี้แจงแทนค่ะ
คุณพยัคฆ์น้อยเดี๋ยวก่อนจะข้ามไปประเด็นอื่นเนี่ยขอถามหน่อยเกี่ยวกับไอ้เรื่องเขากระโดงที่คุณพยัคฆ์น้อยก็เคยไปเนี่ยนะไอ้ตรงจุดเขากระโดงเนี่ยมันเป็นแหล่งรวมธุรกิจของตระกูลชิดชอบหมดเลยไหมทั้งโรงโม่หินสนามบอล สนามรถแข่งครับ
ก็ใหญ่ๆก็ประมาณนั้นแหละ
อืม
นะครับใหญ่ๆก็มีแค่นั้นแหละที่อย่างที่พูดนั่นแหละโรงโม่หินมีบ้านพักด้วย
ครับ
นะก็เห็นว่าในข่าวเขาบอกว่ามีบ้านพัก คุณศักดิ์สยามไม่ใช่เหรอ
ครับ
คือบ้านพักเนี่ยเขาก็คงจะปลูกตามที่โฉนดเขามีอ่ะ ถูกไหมล่ะเขาก็อ้างว่าเขามีโฉนดปลูกบ้านตามโฉนดนะครับโรงโม่หินอะไรต่างๆเนี่ยมันตอนหลังมันก็เป็นโฉนดหมดอ่ะนะครับก็หลักๆก็มีอย่างที่ผมว่าเนี่ยแหละไอ้ที่ว่ากันนี่แหละมีโรงโม่หินมี สนามฟุตบอล มีสนามแข่งรถ นะครับแต่ก็นั่นแหละแต่ละที่เนี่ยอย่างสนามฟุตบอลกับสนามแข่งรถเนี่ยมันต้องมีอะไรอ่ะมีลานจอดรถขนาดใหญ่นะเก่ง นะครับมีลานจอดรถ ผมว่าจอดได้เยอะอ่ะนะครับแล้วก็มีสนามฝึกซ้อมมีลานกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนั่นแหละมันใหญ่โตอ่ะนะครับแต่ว่าของคนอื่นนี่ผมไม่รู้จริงๆนะครับว่า คนอื่นนอกจากครอบครัวตระกูลชิดชอบเนี่ยมันมีธุรกิจอะไรตรงนั้นอีกหรือเปล่านะในไอ้ 5,083 ไร่เนี่ย ผมก็เคยไปนั่งอยู่ในปั๊มน้ำมันก็ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นมันเขตเขากระโดงหรือเปล่านะเลยออกจากสนามบอลมาหน่อยเนี่ยมันมีปั๊มน้ำมันมีอะไรต่างๆเนี่ยมีร้านค้ามีโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าขอบเขตเขาแค่ไหนไง นะครับแต่ว่าพอเข้าไปตรงนั้นเนี่ยเรารู้ว่าเนี่ยใหญ่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันก็คือสนามฟุตบอล นะครับสนามไอ้แข่งรถ นะครับสนามแข่งรถ มันใช้พื้นที่เยอะเอาง่ายๆ
ครับ
นะครับแล้วก็มันก็อยู่ห่างกัน พอประมาณเนี่ยเวลาเขามีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีรถรับส่งคนเนี่ยนะครับรถรับส่งคนระหว่าง สนามฟุตบอลสนามแข่งรถอะไรต่างๆเนี่ยเขามีสนามเขามีรถรับส่ง นะครับมีจุดจอดรถนะครับจอดรถได้เยอะนะครับเยอะมากเลยทีเดียวแหละเป็นยิ่งใหญ่แหละนะครับ ก็ ของคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าไอ้ส่วนของปั๊มน้ำมันโรงแรมที่พักอะไรต่างๆร้านอาหารร้านค้า บ้านเรืออะไรต่างๆเนี่ยมันของใครต่อใครบ้างเนี่ยผมไม่รู้จริงๆแต่ว่าไอ้พอพูดถึงเขากระโดงเนี่ยเราก็นึกถึงนี่แหละสนามแข่งรถสนาม ฟุตบอลนี่แหละ นะครับมีแล้วก็มีข้างๆก็เป็นสนาม ฝึกซ้อมนะครับแล้วก็มีลานจอดยิ่งใหญ่ใหญ่โตจอดได้เยอะแยะไปหมด นะครับก็ คร่าวๆก็น่าจะเป็นแบบนี้ครับผม
ครับวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีปรากฏว่ามันเหมือนว่ามันจะมีการพลิกโผ
ครับ
อธิบดีกรมที่ดินคนใหม่สรุปว่ามันมีข่าวมาว่าทางคุณภูมิธรรมเนี่ย จะเสนอชื่อคุณขจรเกียรติรักพานิชมณี
ครับ
ผู้ว่าฉะเชิงเทราเป็นอธิบดีกรมที่ดิน คุณพยัคฆ์น้อยคุณชื่อไหมคนนี้คุณขจรเกียรติครับ
คือว่าเนี่ยผมก็ดูข่าวอยู่นะว่าวันนี้เขาจะ เขาจะอนุมัติครม.ไฟเขียวหรือเปล่านะที่ว่ากระแสข่าวที่ว่าจะย้ายเนี่ยเห็นเขาบอกว่า5ตำแหน่ง
ครับ ครับ
นะครับ5ตำแหน่งอย่างเช่นคุณพรพจน์เพ็ญพาสเนี่ยอธิบดีกรมที่ดินเขาบอกว่า จะถูกย้ายไปเป็น รองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับนายเชษฐาโมสิกรัตน์เนี่ยนะครับเมื่อวานที่เราพูดถึงท่านเนี่ย
ครับ
นะครับจากรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาว่าจะไปเป็นอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทา สาธารณภัยหรือว่าปภ.นะครับ คุณขจรเกียรติที่เราพูดถึงเนี่ยนะอดีตโทษทีปัจจุบันก็เป็นผู้ว่าแปดริ้วอะนะครับผู้ว่าแปดริ้วผู้ว่าฉะเชิงเทราเนี่ยนะ จะมาเป็นอธิบดีกรมที่ดินนะครับรับเผือกร้อน นะครับ คุณขจรเกียรติเนี่ยผม ดูประวัติ นะครับน่าจะเหลืออายุราชการปีเดียว นะครับเกิดจริงๆก็เกิด08นี่แหละแต่บังเอิญท่านเกิดเมื่อไหร่อ่ะพฤศจิกา นะครับก็ต่อได้อีกปีหนึ่งนะครับก็มาจากสายปลัดมหาดไทยนี่แหละนะครับ เป็นรองผู้ว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยทางภาคใต้นะครับแล้วก็เป็นผู้ว่าเนี่ยมาแล้ว3จังหวัด นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมาแล้ว3จังหวัดผู้ว่าอ่างทอง นะครับผู้ว่าอุทัยธานี นะครับแล้วก็เพิ่งย้ายมาอยู่แปดริ้วนะครับเพิ่งย้ายมาอยู่แปดริ้วนะครับก็เที่ยวนี้ก็จะได้เป็น อธิบดีกรมที่ดินเขาจบธรรมศาสตร์แต่รู้สึกจะไม่ใช่สิงห์แดงนะจบ น่าจะคณะอื่นเนี่ย นะครับจบธรรมศาสตร์นั่นแหละป.ตรีธรรมศาสตร์ นะครับแต่ไม่ใช่สิงห์แดงสิงห์ดำอะไรเนี่ยนะครับจบคณะอื่นจบในธรรมศาสตร์นี่แหละนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับครม.จะว่าไงนะครับ คุณขจรเกียรติรักพานิชนะครับอดีตผู้ว่าอ่างทองอุทัยธานีและก็ปัจจุบันท่านเป็นผู้ว่าอยู่ที่ ฉะเชิงเทรา นะครับก็จะมารับงานปีเดียวแล้วจะเกษียณ นะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็มีกระแสว่าคุณภัสกรเนี่ยบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะไปเป็นผู้ว่าระยอง นะครับนายไตรภพวงศ์ไทยรัตน์ผู้ว่าระยองเป็นผู้ว่าเพชรบุรี นะครับก็ประมาณนี้แหละ ก็มีกระแสข่าวนะครับตามธรรมชาตินะครับบอกว่า คุณภูมิธรรม เวชยชัยเนี่ยนะครับ รักษาการนายกแล้วก็มท.1เนี่ยก็บอกว่าเด้งอธิบดีสายสีน้ำเงินอีกแล้วนะครับเอาคุณขจรเกียรติผู้ว่าแปดริ้วเนี่ยมาคุม ที่ดินอะไรต่างๆนานานะครับผมว่า เป็นเรื่องธรรมดาของแต่ละยุคสมัยก็ว่าไปนะครับใครมาเป็นมหาไทย อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะผู้ว่า อธิบดีต่างๆในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาความเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมมองว่าใครมามันก็ต้องย้ายแบบคุณภูมิธรรมนี่แหละ นะครับเพื่อให้งานมันเดิน นะครับเพื่อให้งานมันเดินก็ต้องเอาคนที่ ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ คนของกลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยก็ต้องย้าย นะครับอเมริกาเนี่ยประธานาธิบดีใหม่เข้ามาเนี่ย อะไรอะทำเนียบขาวเขาย้ายที 400-500 คนนะเก่ง นะครับบ้านเราเนี่ยเรื่องปกติมากเลย นะครับ นายกมาอยู่ทำเนียบเนี่ย เจ้าที่ทำเนียบรัฐบาลก็ยังชุดเดิมแหละ นะอยู่กันจนเกษียณเนี่ยเอาง่ายๆนะครับไปแตะเมื่อไหร่เดี๋ยวนายกก็เดือดร้อนนะครับก็เรื่องธรรมดาครับคุณภูมิธรรมมาเขาก็ต้องย้ายคนที่ดูแล้วเหมาะสม
ครับ
นะครับดูเหมาะสมนะครับกับโดยเฉพาะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องร้อนที่ดินเขากระโดงเนี่ยกรมที่ดินเนี่ย <laughs> ผมก็พูดมา หลายรอบแล้วนะลำวงกันอยู่นั่นแหละ นะครับลำวงกันอยู่นั่นแหละกรมที่ดินกับการรถไฟแห่งประเทศไทยลำวงกันอยู่นั่นแหละ ไม่คุยกันสักทีเป็นหน่วยงานรัฐด้วยกันนะ เพียงแต่อยู่ต่างกระทรวงอ่ะไม่คุยกันให้เรื่องมันจบ ทั้งที่เป็นไม่ได้ใช่เรื่องใหญ่โตหรือไม่ได้เรื่องอะไรเลยเนี่ยเพียงแต่ที่มันก็เป็นที่ของ เขาเรียกอะไรผู้มีบารมีผู้กว้างขวางในพื้นที่เนี่ยครอบครองทำประโยชน์อยู่แค่นั้นแหละ นะครับก็ นะครับผมเชื่อว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยมันไม่เหลือบาปความแรงหรอกเพราะอย่างน้อยเนี่ยศาลเนี่ยท่านตัดสินไปแล้วที่แปลงเนี้ย 5,083 ไร่เนี่ย เป็นของการรถไฟ ใครจะมีสิทธิ์ครอบครองมีเอกสารสิทธิ์แจ้งอะไรที่หลังเนี่ยไม่มีผลอะไรเลย นะครับ ไม่มีผลอะไรเลยก็ต้องรอดูเดี๋ยวรอดูมติคณะรัฐมนตรีกันแล้วกัน
ครับ
นะครับจะเป็นไปตามโผที่เราพูดถึงหรือเปล่า5ตำแหน่งเนี่ยนะครับคุณขจรเกียรติรักพานิช นะครับซึ่งยังเหลืออายุราชการปีเดียวเนี่ยจะได้มาเป็น <laughs> อธิบดีกรมที่ดิน นะครับมารับเผือกร้อน จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดูมติคณะรัฐมนตรีครับผม
ครับ
ค่ะ คุณพยัคฆ์น้อยคะจบจากเรื่องเขากระโดง ประเด็นต่อไปค่ะชวนคุณพยัคฆ์น้อยอัปเดตคดีฮั้วสวหน่อยค่ะ
ครับ
ล่าสุดมีข่าวมาว่าสวเสียงข้างน้อย ได้รายชื่อสวครบ 20 คน กระบวนการต่อไปก็จะมีการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้สว 138 คน หยุดปฏิบัติหน้าที่ คุณพยัคฆ์น้อยคะได้ยินข่าวหรือยังคะแล้วก็คิดว่าจะสามารถหยุดสวสีน้ำเงินได้ไหมคะ
ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องยินดีด้วยนะครับที่เขาสามารถล่ารายชื่อเนี่ยสวครบ20คน นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำท่านะผมก็เข้าใจอาจารย์นันทนาแกนะครับก็หาได้ไม่ครบสักทีตอนนี้ถ้าครบเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับอัปเดตล่าสุดเนี่ยผมไม่แน่นะว่าเขาจะยื่นวันนี้เลยหรือเปล่า
ครับ
นะครับถ้ายื่นวันนี้ก็ภาวนาอีกเหมือนกันเนี่ยนะครับภาวนาขอให้ประธานวุฒิรับไว้แล้วก็รีบส่งศาลรัฐธรรมนูญ นะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเพื่อให้ศาลเนี่ย วินิจฉัย ว่าสว ที่โดนคดีหัวเนี่ยที่อะไรที่กกต.เขาแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วเนี่ย138คนเนี่ย ควรจะหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า นะครับโดยเฉพาะไอ้ที่เขามองกันว่าเนี่ยคุณเมื่อคุณถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ย138สวเนี่ยก็ไม่ควรจะมาแต่งตั้งองค์กรอิสระ เข้าใจไหมล่ะนะครับกลุ่มของอาจารย์มัณฑนาเนี่ยแกก็มีความพยายามมาหลายรอบแล้วนะจะล่ารายชื่อตอนแรกเราก็ดูว่าเอ้ยไม่เท่าไหร่นะ20คนมันง่ายแต่ว่าจริงๆไม่ง่าย นะครับเขาก็กลัวว่าจะโดนอะไรโดนย้อนหลังอ่ะโดนย้อนเกตเหมือนกันถูกไหม
ครับ
นะครับใครไปลงชื่อเนี่ย20คนเนี่ยมันก็อาจจะถูกตรวจสอบประวัติย้อนหลังเหมือนกันนะเก่ง นะครับบางทีหลายคนเนี่ยจะเซ็นทั้งทีเนี่ยก็มาคิดหน้าคิดหลังเหมือนกันนะว่าตัวเองเนี่ย มีแผลหรือเปล่าเขาก็คิดแบบนี้ นะครับมัน20คนเนี่ยไปลงกับเขามันจริงมันไม่เยอะหรอกแต่ผมว่าเขาคิดแบบผมคิดมากกว่านะ เขาก็กลัวโดนย้อนเกรดมากกว่านะเก่ง
ครับ
นะครับแต่ละคนมันอาจจะมีบาดแผลอะไรอยู่ก็ได้นะครับเขาก็กลัวตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องดูตัวเองให้ดีก่อนโดยสำรวจตัวเองก่อน นะครับว่ามีบาดแผลหรือเปล่าเดี๋ยวไปเซ็นสุ่มสี่สุ่มห้าไปเดี๋ยวเขาย้อนเอาผิด ย้อนหลังขึ้นมาเนี่ยนะครับไปสอยย้อนหลังขึ้นมาตรวจสอบประวัติย้อนหลังขึ้นมาผิดสวที่เป็นเซ็นชื่อก็มีปัญหาอีกนะครับก็ต้องขอภาวนานะครับขอให้เนี่ย20สวเขาทำได้สำเร็จ นะครับแล้วประธานวุฒิคุณรับเนี่ยคุณรับไว้ต้องส่งนะ ไม่ส่งไม่ได้หรอกนะครับเพราะประธานวุฒิก็อยู่ใน138ด้วยนี่ <laughs> นะครับ
ใช่
ประธานวุฒิก็138ผมว่าก็ดีครับก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยดีกว่าว่า138เนี่ยในเมื่อคุณถูกแจ้งข้อกล่าวหาจากกกต.ไปแล้วเนี่ยการได้มาซึ่งสวโดยมิชอบด้วยกฎหมายเนี่ย คุณสมควรจะไปปฏิบัติหน้าที่ ไฟแดงไฟเขียวองค์กรอิสระหรือเปล่านะครับ ล่าสุดเนี่ยก็อย่างที่เราทราบแหละตีตกไปคนหนึ่งถูกไหมศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับผ่านคนหนึ่งตกคนหนึ่ง ก็ต้องไปคัดสรรกันใหม่แล้วเดี๋ยวก็มาให้ไอ้สวนี่แหละโวดีกันแหละถูกไหมล่ะ นะครับก็คราวที่แล้วก็มี อะไรอ่ะกกต.ผ่านไปคนหนึ่งใช่ไหม ไอ้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผ่านไปคนหนึ่งอธิบดีกรมทางหลวงอ่ะ นะครับส่วนนักวิชาการจากมหาลัยมหิดลตก ก็ต้องเปิดรับสมัครใหม่ ก็ต้อง อะไรอ่ะคัดสรรผ่านกระบวนการคัดสรรกันมาใหม่แล้วก็มาเข้าสู่ การพิจารณาตรวจสอบประวัติของสวนะครับก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม
ครับ
ก็เห็นดีเห็นงามด้วยครับเอางี้ก็แล้วกันนะครับผมก็มองว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ที่คุณจะไปโหวต องค์กรอิสระครับผม
เดี๋ยวรอแล้วกันนะในส่วน